สวัสดีครับเพื่อนๆและก็สมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery by แอดหนึ่งนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็มาถึงในชุดสรุปสามตัวบนนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับซึ่ง หลักร้อยของเราก็คำนวณไปแล้วนะครับ จับตัวชนได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า นะครับอันนี้ก็จะเป็นเด่นหลักร้อย หลักสิบละเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าหลักสิบคืออะไรแล้วก็หลักหน่วยนะครับก็คือเราคำนวณแล้วตัวชนคือ สาม สี่ เจ็ด แปด นั่นเองนะครับ ทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยของเรานั้นเดินดีทีเดียวนะครับ แต่ทำไมหลักสิบ หลุดตลอดนะครับสามงวดติดนะหลักสิบของเราหลุดตลอดเพราะฉะนั้นนะครับ แอดมินก็พยายามที่จะคิดค้นสูตรของหลักสิบเพื่อจะหานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็คิดแล้วคิดอีกจึงเราจะยกมาทั้งหมดนะครับศูนย์ถึงเก้านะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ทำไมถึงยกมาหมดนะครับเพราะว่า ศูนย์ถึงเก้า อย่างไรก็ต้องมานะครับหนึ่งตัวสำหรับหลักสิบเพราะว่าหลักร้อยเราเคยมาครบนะครับแล้วก็ถูกเป็นระยะที่ยาวนานหลักหน่วยเราก็ถูกแล้วก็แม่นเป็นระยะเวลาที่ยาวนานแต่หลักสิบนะครับมีการผันผวนของตัวเลขค่อนข้างพอสมควรเพราะฉะนั้นแอดมินก็ยกมานะครับเพราะฉะนั้นนะครับ หลักสิบก็จะไม่หลุดนะครับมีทั้งหมดก็สิบตัวแล้วก็ประกบคู่กับหลักหน่วยนะหลักหน่วยก็คือ สาม สี่ เจ็ด แปด นะครับ อย่าเพิ่งไปว่านะครับอย่าเพิ่งดราม่าหลังบ้านนะครับมีเหตุผลนะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ก็คือ ศูนย์นะครับไล่มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ ก็ สิบตัวเพราะว่าหลักหน่วยเรามีแค่เพียงแค่สี่ตัวนะครับก็จะได้ ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม แล้วก็ เก้า สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด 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 แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด แปด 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 แล้วก็ เก้า แปด นะครับก็ทั้งหมดก็ สิบ สี่ สี่สิบ สี่สิบ ชุดถือว่าเยอะนะครับเพราะฉะนั้นสี่สิบชุดนี้นะครับก็จะถูกตัดออกไปอันนี้แอดมินก็ทาด้วยปากกาไฮไลท์เหมือนเดิมนะแผนของเราเพื่อจะตัดเลขสิบหน่วยบนตรงให้ได้เพราะฉะนั้นนะครับแอดมินก็ทานะครับก็คือเด่นในที่นี้นะครับก็เห็นแล้วก็คือ สี่ ห้า หก เจ็ด สี่ ห้า หก เจ็ด มาได้อย่างไรนะครับก็คือสูตรแสนบวกสี่คงที่นะครับผลลัพธ์บวกหนึ่งคงที่เดินมาสี่จังหวะเพราะฉะนั้นนะครับหลักแสนในงวดที่ผ่านมาก็คือเลขศูนย์นะครับเลขศูนย์บวกสี่คงที่ก็จะได้เท่ากับเลขสี่นะครับนำเลขสี่บวกหนึ่งคงที่ไล่มาสี่จังหวะก็จะเป็น สี่ ห้า หก เจ็ด ถ้าท่านสมาชิกนะครับ สงสัยก็ลองคำนวณย้อนได้เพราะว่าสูตรนี้เดินดีทีเดียวถึงแม้มันจะเป็นสี่ตัวนะครับก็ถือว่ามีความแม่นยำพอสมควรก็เดินมาแล้วนะครับยี่สิบกว่างวดเพราะฉะนั้นนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด ก็น่าที่จะติดสิบหน่วยบนเพราะฉะนั้นแอดมินก็ ทาปากกาไฮไลท์ไว้นะครับก็คือ อันไหนที่มีติดเลขสี่นะครับติดเลขสี่ ติดเลขห้านะติดเลขห้า ติดเลขหกแล้วก็ติดเลขเจ็ดก็จะทาด้วยไฮไลท์ไว้นะครับอันนี้ สงสัยไหมไม่สงสัยนะครับอันนี้ก็คือที่มานะครับสำหรับคัดออกจากเลขกลุ่มดังกล่าวเพราะนั้นเลขกลุ่มที่ไม่ได้ทาไฮไลท์ไว้ก็ไม่ต้องสนใจแล้วนะครับแปดสามนะครับดังเหลือเกิน ตัดออกไปเลยนะครับเพราะแอดมินจะไม่เอามาใช้ นะครับ ไม่มาแน่นอนนะครับแอดมินมั่นใจนะครับแต่ท่านสมาชิกนะครับอาจจะนำไปใช้ก็ได้แปดสามสามแปดนะครับ แอดมินไม่ใช้นะครับ ทีนี้เมื่อ เราไม่ใช้ในตัวที่ไม่ได้ถูกนะครับทาด้วยปากกาไฮไลท์ไว้ก็จะเหลืออยู่ในในส่วนของที่ทาปากกาไฮไลท์ไว้ก็ยังถือว่ายังมีจำนวนที่ตัวเลขที่ค่อนข้างที่จะมากอยู่เพราะฉะนั้นนะครับ แอดมินก็จะใส่ในส่วนของแต้มนะครับคัดเข้ามานะ อันนี้แต้มสิบหน่วยบนของเรานะครับก็คือ สี่ ห้า เจ็ด แปด นะครับทำไมได้ สี่ ห้า เจ็ด แปด เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็คือชุดนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดแต้มสิบหน่วยบนของเราซึ่งเราก็ได้คำนวณแล้วก็ลงคลิปไปแล้วในสัปดาห์ก่อนนะครับก็คือแต้มนะครับในส่วนนี้นะครับในสูตรที่หนึ่งเราได้ สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า แต้มที่สองของเรานะครับสิบหน่วยก็คือ ห้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ นะครับอันนี้เดินยาวมาแล้วสิบเก้างวดรวดถูกมานะครับสิบแปดงวดรวดนะครับอันนี้จะเป็นงวดที่สิบเก้าจะถูกไหมนะครับแล้วก็อันนี้เดินค่อนข้างที่จะยาวนานมากนะอันเนี้ย ก็ถือว่าถูกติดต่อกันมานะครับเพราะฉะนั้น แต้มสิบหน่วยบนในสูตรที่หนึ่งกับแต้มสิบหน่วยบนในสูตรที่สองชนกันอยู่ที่เลขสี่ นะครับเลขสี่ เลขห้าเลขห้านะครับ แล้วก็เลขเจ็ด เลขเจ็ดแล้วก็เลขแปดแล้วก็เลขแปดเพราะฉะนั้นนะครับมันก็จะเด่นอยู่ที่ แต้มสี่ ห้า เจ็ด แปดเพราะฉะนั้น เราจะวิเคราะห์เฉพาะที่เราขีดเอาไว้ว่านะครับกลุ่มของตัวเลขสิบหน่วยบนที่ติดแต้มประมาณนี้เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเราคัดจากแต้มแล้วก็จะได้อยู่ที่ สี่ สาม ห้า สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ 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 ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด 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 แปด เจ็ด หก แปด แล้วก็เจ็ด แปด ทั้งหมดมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ก็จะเหลืออยู่ที่ สิบสอง ชุดนะครับคัดแล้วออกจาก สี่สิบ ชุดจะเหลืออยู่ที่ สิบสอง ชุดนะครับ ก็ สิบสอง ชุดนี้ก็จะมาใส่ตรงนี้นะครับ เราคัดมาให้แล้วนะครับอันนี้ก็คือในชุดของที่เป็น คัดจากแต้มนะครับทีนี้นะครับ แอดมินก็วงไว้แล้วนะครับก็คำนวณไว้ล่วงหน้าก็คือ ห้าสาม แล้วก็ สี่สาม จะเป็นชุดเด่นทำไมแอดมินเลือก ห้าสาม กับ สี่สาม นะครับเดี๋ยวเรามาดูในชุดที่เราตัดจากเลขที่ เด่นแล้วก็เลขที่อ่อนนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคัดตัวเลขนะครับ หลักหน่วยนะครับ เราต้องเสี่ยงนะครับเพราะว่าเราจะประหยัดงบประมาณเพราะฉะนั้นนะครับการเสี่ยงนี้ นะครับก็เป็นวิธีเดียวที่เราจะคัดเลขออกจากกลุ่มใหญ่ๆนะครับเพราะว่าในชุดนี้มีถึงสิบสองชุดเลยนะครับก็ถือว่าใช้นะครับเงินในการเสี่ยงโชคค่อนข้างที่จะสูงเพราะฉะนั้นนะครับเราจะคัดนี้อย่างไรอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของนะครับสูตรคัด เอาหลักหน่วยออกนะ อย่าบอกว่าดับเลยนะครับก็ในสูตรนี้นะครับแปดบวกสองเท่ากับศูนย์นะครับศูนย์จะไม่มาหน่วยในนี้ ไม่มีศูนย์ที่หลักหน่วยก็ไม่เป็นไรนะครับก็คือคัดออกไปสูตรก็คือหน่วยที่หนึ่งบวกสองนะ สูตรนี้นะครับสูตรนี้ก็คือเราใช้สิบรางวัลที่หนึ่งบวกหน่วยที่หนึ่งแล้วก็บวกสองคงที่นะครับผลลัพธ์ก็คือถ้าได้ได้เลขห้าในนี้มีเลขห้าไหมในนี้ก็ไม่มีเลขห้าสำหรับหลักหน่วยก็ ไม่เป็นไรนะครับอันนี้นะครับ ใช้ หน่วยครั้งที่สี่นะครับก็คือเลขหนึ่งบวกสามคงที่ง่ายๆนะครับสูตรนี้นะครับหนึ่งบวกสามเท่ากับสี่เพราะนั้นสี่มันจะดับ หลักหน่วยนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่มีความน่าสนใจก็คือในงวดก่อนหลักสิบล่างก็คือเลขแปดนะครับเลขแปดกระโดดขึ้นมาก็จะดับที่หลักหน่วยบนในงวดต่อไปนะครับ สถิติไม่มีผิดเลยนะครับ ใครที่จะใช้เลขแปดซ้ำนะครับสำหรับหลักหน่วยก็นะครับให้ระวังนิดนึงเพราะฉะนั้นในนี้มีเลขแปดติดอยู่ที่หลักหน่วยแอดมินขออนุญาตเอาออกนะครับ เจ็ดจะดับที่หลักหน่วยเพราะฉะนั้น นะครับ ผิดคือผิดนะ เราตัดสินใจแล้วนะครับเพราะเราจะประหยัดงบประมาณ ถูกก็คือถูกนะครับแล้วเราก็จะประหยัดงบประมาณนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก ธคหกสี่นะครับ ตัดจากแต้มนะตัดจากแต้มแล้วก็ตัดจากเลขเด่นนะครับสี่สิบชุดเหลืออยู่ที่สองชุดก็คือห้าสามแล้วก็สี่สามนะครับ แค่นั้นเองนะครับเมื่อเราได้ชุดนะครับสรุปก็คือ เด่นนะครับสองตัวบนสิบหน่วยก็คือห้าสามกับสี่สามนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราจะมาใส่กันตรงจุดนี้นะครับเราจะมาทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเด่นบนเราเด่นที่แปด เก้านะครับแปดและเก้าไม่มีในสิบหน่วยเลยเพราะฉะนั้นแอดมินจะยกแปดและเก้าไปเป็นหลักร้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเด่นล่างนะครับก็คือสามและห้านะครับเพราะนั้นเด่นล่างนะครับแล้วก็ชุดล่างแอดมินได้สรุปไปแล้วดังต่อไปนี้นะครับเพราะว่าเด่นล่างเราได้สามและห้าเพราะฉะนั้นนะครับก็ จะเป็นชุดนี้ นะ ชุดสรุป แอดมินจะ ใส่รวมแบบนี้สี่สามและห้าสามจะเน้นอยู่ที่หลักสิบหน่วยบนนะครับแล้วก็หนึ่งห้า เจ็ดสาม เจ็ดห้าแล้วก็สามเก้าจะเป็นในชุดนะครับสองตัวล่างนะครับถ้าภาษา ทั่วๆไปชาวบ้านนะครับก็จะเป็นหนึ่งห้า เจ็ดสาม เจ็ดห้าแล้วก็สามเก้าส่วนห้าสาม สามห้านั้นเป็นตัวกันสลับเลขล่างก็ถือว่ามีอยู่ในชุดนี้เลยสองตัวบนกันล่างล่างกันบนแบบนี้นะครับมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแอดมินให้เพียงแค่หกชุดเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะเด่นนะครับในสองตัวบนก็คือสี่สามแล้วก็ห้าสามนะครับ ทีนี้นะครับทีนี้หลักร้อยของเรานะครับก็จะประกอบไปด้วยตัวนี้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้านะครับแอดมินคาดว่าหลักแสนมันเป็นเลขศูนย์นะ ศูนย์ หนึ่ง สองเนี่ยเลขสองก็ติดดับนะครับเลขสามนะครับ มีโอกาสที่จะมาหลักร้อยค่อนข้างที่จะน้อยเพราะนั้นแอดมินจะเน้นไปที่เลขห้านะครับ และเพราะว่าเลขสามเนี่ยมันมีติดสิบหน่วยอยู่แล้ว ก็จะเน้นอยู่ที่เลขห้านะแล้วก็จะนำเลขแปดและเลขเก้าเอามาจับคู่นะครับเพราะว่าในส่วนนี้ แปดและเก้า นะครับ เขาเด่นเพราะฉะนั้นมันไม่มีพื้นที่ให้สลักสิบหน่วยเลยก็จะมีโอกาสมากๆที่จะมาหลักร้อยได้เพราะฉะนั้นนะครับนำแปดและก็นำเก้าไปใส่ที่หลักร้อยนะครับเราก็จะได้ชุดดังต่อไปนี้ สรุปนะครับงวดประจำวันที่สิบหก ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับแอดมินนะครับให้ไปที่สองตัวบนก็คือ สี่สามแล้วก็ห้าสามนะครับแล้วก็สองตัวล่างแอดมินให้หนึ่งห้า เจ็ดสาม เจ็ดห้า สามเก้ากันห้าสาม สามห้าแบบนี้นะครับ ถ้าท่านสมาชิกมีกลุ่มของตัวเลขเลขท้ายของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับถ้าติดชุดพวกนี้ไว้ก็มีโอกาสที่จะถูกรางวัลได้เพราะฉะนั้นนะครับแอดมินก็จะรวมเป็นแบบนี้บนกันล่างล่างกันบนนะครับแล้วก็ชุดสามตัวของเราประกอบไปด้วย ห้าสี่สาม ห้าห้าสาม แปดสี่สาม แปดห้าสาม เก้าสี่สาม และก็เก้าห้าสามนะครับทำไมแอดมินจุดๆไว้ตรงนี้ เก้าสี่สาม และเก้าห้าสาม จะไปตกของชุดที่ตรงกับชุดขุมทรัพย์ตลอดชีวิตนะครับก็คือชุดนี้ ก็ถ้าสมมุติว่าจะเป็นสี่สามเห็นไหมครับเห็นไหม เห็นอยู่นะสี่สามมันจะเป็นเก้าสี่สามที่ตรงนะครับก็จะเป็นชุดนี้ เก้าสี่สาม แปดสี่สาม ห้าสี่สามก็จะเป็นตัวรองนะครับ แต่ถ้าจะเป็นห้าสามนะครับเราก็มาดูตรงจุดนี้นะ ถ้าห้าสามมันก็จะมีอยู่ที่เก้าห้าสามจะเป็นชุดเด่นก็จะเป็นชุดนี้นะครับ ที่แอดมินใส่จุดจุดไว้ก็คือเด่นเก้าสี่สามและเก้าห้าสามนะครับเคลียร์นะครับสรุปนะครับแอดมินก็ให้นะครับชุดตัวเลขนะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ไม่มีใครทราบนะครับว่าเลขรัฐบาลจะออกอะไรนะครับเพราะฉะนั้นนะครับท่านสมาชิกดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับมันเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผิดถูกต้องขออภัยนะครับแล้วก็ สุดท้าย แอดมินก็ขออวยพรให้กับท่านสมาชิกโชคดีทุกท่านเลยนะครับแล้วก็หวังเป็นยิ่งว่านะครับเราจะถูกสามตัวตรงนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ